สิบเก้าบทธรรมบทที่ห้ามนุษย์พันเลว ตอนที่สามจะเล่านิทานให้ฟังสักเรื่อง มีเมืองเมืองหนึ่งตระกูลเศรษฐีตระกูลนี้มีลูกชายคนหนึ่งเป็นคนคิดแปลกใครบอกว่านี่ดีนั่นดีแกบอกว่าไม่ดีเหม็นแกบอกว่าหอมสาวสวยแกก็บอกว่าไม่สวยใครไม่สวยแกบอกว่าสวยดูเหมือนจะดันทุรังเข้ากับใครไม่ค่อยได้เป็นมนุษย์พันธุ์ผิดปกติผิดแปลกแหวกแนวไปจากคนทั้งเมืองแกโตงตรงกันข้ามกับผู้คนเป็นมนุษย์คนเดียวที่มองอะไรไม่เหมือนใครแม้แต่เศรษฐีผู้เป็นพ่อแกก็บอกว่านี่ไม่ใช่พ่อหรอกเป็นแค่เนื้อเหม็นๆเน่าๆมารวมกันเป็นรูปร่างนี่ลูกชายคนเดียวมีจิตวิปลาสขนาดนี้ต่อไปตระกูลจะอยู่ได้ยังไงยังความกลุ้มใจให้กับเศรษฐีจึงนำตัวไปรักษาแต่ว่ารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายเพราะมันไม่ใช่โรคมันเป็นเรื่องของจิตจิตที่ไม่เหมือนคนอื่นที่สุดก็จนปัญญาเดินทางเข้าไปหาปราชญ์เพื่อรับธรรมบ้างจะได้ผ่อนคลายปราชญ์ถามว่าเป็นอะไรถึงได้เครียดขนาดนั้นเศรษฐีส่ายหน้าถอดใจเล่าเรื่องลูกชายให้ฟังปราชญ์ยิ้มบอกว่าเรื่องแค่นี้รักษาง่ายมากเศรษฐีดีใจเมื่อรู้ว่าปราชญ์ท่านรักษาได้และง่ายๆด้วยก็จะกลับไปเรียกลูกชายมารักษาปราชญ์บอกว่าไม่ต้องพามาหรอกเรารักษาที่นี่ตอนนี้และเดี๋ยวนี้แหละเศรษฐีงงลูกชายไม่ได้มาแล้วจะรักษาได้ยังไงปราชญ์บอกว่ารักษาตรงตัวเศรษฐีก่อนเศรษฐียิ่งงงหนักบอกว่าแกไม่ได้ป่วยและไม่ได้ผิดปกติปราชญ์พยักหน้าถามว่าลูกชายท่านผิดปกติหรือเศรษฐีก็พยักหน้าผิดปกติไปจากคนทั้งเมืองเลยหรือเศรษฐีก็พยักหน้าทำไมท่านเศรษฐีและคนทั้งเมืองไม่คิดมั่งว่าท่านและคนทั้งเมืองนั่นแหละผิดปกติผิดปกติไปจากลูกชายของท่านคนที่ทำอะไรไม่เหมือนใครคิดไม่เหมือนใครทวนกระแสคนอื่นๆเรายัดเยียดเขาว่าเป็นผู้ผิดปกติให้พวกเราส่วนใหญ่ที่เป็นปกติบางทีอาจเป็นผู้ผิดปกติกันทั้งเมืองเลยก็เป็นได้ท่านจะว่ายังไงเศรษฐีบอกว่าไม่มีทางพวกเราทั้งหลายย่อมเป็นผู้ปกติผู้ใดทำสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับกันมันผู้นั้นย่อมผิดปกติมันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่น่ามีอะไรสงสัยปราชญ์ถามว่าท่านเศรษฐีเป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนาเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าไหมเศรษฐีพยักหน้าขอรับเชื่อครับเชื่ออย่างสนิทใจเป็นชาวพุทธอย่างสนิทใจปราชญ์บอกว่าพระพุทธองค์ของเราก็เป็นบุคคลเดียวของคนทั้งโลกที่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับชาวโลกทั้งหลายในแทบทุกเรื่องใครบอกว่าเป็นเจ้าน่ะดีท่านบอกว่าไม่ดีกินนอนพักผ่อนสะสมเงินทองมากๆนั่นแหละดีท่านบอกว่าไม่ดีผู้หญิงสวยอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็บอกว่าไม่สวยใครก็อยากเกิดมารวยมาสวยท่านบอกว่าไม่อยากเกิดโลกเขาบอกว่าขาดทรัพย์สมบัติน่ะไม่ดีท่านบอกว่าดีอาหารกินน้อยๆน่ะไม่ดีท่านบอกว่าดีลำบากไม่ดีท่านบอกว่าดีมันสวนทางกับผู้คนทุกอย่างท่านเศรษฐีว่าพระพุทธองค์ท่านปกติไหมที่ไม่เหมือนใครเขาเศรษฐีอึ้งอึ้งอ้าอ้าตอบไม่ค่อยออกท่านยอมรับไหมว่าเราทั้งหลายนั่นแหละแท้จริงแล้วผิดปกติพระพุทธองค์ท่านปกติแต่พวกเราก็กำลังพากันรักษาความผิดปกติของเราให้เป็นปกติอย่างพระพุทธองค์ท่านทั้งๆที่แต่ก่อนผู้คนต่างคิดว่าพวกเขาส่วนใหญ่ปกติพระพุทธองค์ผิดปกติแล้วทำไมถึงมากลายเป็นผู้ผิดปกติไปจากปกติของพระพุทธองค์ได้เรายอมรับกันแล้วใช่ไหมว่าเรากำลังผิดปกติกันและกำลังดำเนินทางแห่งความเป็นปกติตามพระพุทธองค์ท่านอยู่พระพุทธองค์ท่านกระทำผิดแปลกแหวกแนวไปจากโลกเขาทั้งหลายอยู่เพียงผู้เดียวใครบอกว่าเที่ยงท่านบอกว่าไม่มีอะไรเที่ยงใครบอกว่ามีท่านบอกว่าไม่มี ถ้าท่านเศรษฐีและคนทั้งเมืองปกติ แล้วเราดันไปเดินทางตามทางของคนผิดปกติวางไว้ทำไม ถ้าเศรษฐียอมรับกฎข้อนี้ได้ ลูกชายท่านก็หายทันที ที่นี่เดี๋ยวนี้และตอนนี้หากเศรษฐีไม่ยอมรับเศรษฐีลองคิดดูว่าคนทั้งเมือง รวมทั้งตัวเศรษฐี ลูกชาย พระพุทธองค์ท่านใครปกติ และใครผิดปกติ นิทานเรื่องนี้พวกเราพอจะมองออกไหมใครมันผิดปกติ คนทั้งเมืองปกติ หรือลูกชายเศรษฐีปกติ มันต้องมีฟากใดฟากหนึ่งผิดปกติ ถ้าท่านเป็นฝ่ายคนทั้งเมืองส่วนใหญ่ท่านก็ปกติ แต่ก็ผิดปกติ ถ้านับถือพระพุทธศาสนา ถ้าท่านเป็นฝ่ายลูกชายเศรษฐีท่านก็ปกติ แต่ก็ผิดปกติไปอย่างที่โลกเขาเป็น ท่านจะเลือกฝ่ายไหน ส่วนตัวฉันขอเลือกก่อนใครเพื่อน ขอเลือกทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายปกติและผิดปกติ ตามกาลเทศะขอเลือกตรง ขอยอมรับ ยอมรับว่าฉันยังไม่ปกติอย่างใครๆเขาปกติกัน กรุณาอย่ามายัดเยียดในสิ่งที่ท่านเป็นกันปกติมาลงที่ฉัน ฉันไม่รับหรอก เพราะฉันไม่ปกติอย่างใครๆเขา คนที่ยอมรับว่าตัวเองปกติ ย่อมเป็นคนปกติ ไม่ยอมรับคนที่ผิดปกตินี่เป็นเรื่องปกติ คนที่ยอมรับว่าเป็นคนไม่ปกติ ย่อมเป็นคนผิดปกติ และยอมรับทั้งคนปกติและผิดปกติว่าปกติของคนย่อมเป็นเช่นนั้น ท่านจะเป็นมนุษย์พันธุ์ใด เป็นมนุษย์พันธุ์ไหน ระหว่างมนุษย์พันธุ์ปกติกับมนุษย์พันธุ์ไม่ปกติ ลองถามใจดู มนุษย์พันธุ์ปกติเป็นปกติของพันธุ์มนุษย์ มนุษย์พันธุ์ผิดปกติมันแหกคอกนอกรีดนอกกรอบคนส่วนใหญ่ก็จะพากันยัดเยียดลงไปว่านั่นมันเป็นมนุษย์พันธุ์เลว